สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เช้ามากแล้วก็กำลังจะไปโรงเรียนก็มาตั้งกล้องอัดนะ วันนี้วันพุธ โอเค เราก็มาแต่งหน้ากันเลยนะจ๊ะ ตอนแรกแบบว่าจะไม่ มา vlog ให้ดูเฉยๆว่าเออก่อนไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็ มา แต่งหน้าเฉยๆก็แล้วกัน รีบนิดนึง <laughs> วันนี้ไม่ได้ตื่นสายนะคะ แต่ว่าจะรีบไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ทากันแดดเสร็จแล้วเราก็ไปที่แป้งเลยอ่ะ นี่คือแป้งที่ทาไปโรงเรียนนะคะ วันนี้เป็นวันพุธเราก็จะปล่อยผมแบบนี้ไปเลยได้เลย มันก็ไม่ได้ผิดกฎอะไร ทีนี้เดี๋ยวต้องไปหวีเพิ่มอีก แล้วก็ จะมา ดัดขนตาให้มัน งอนกว่าเดิมนิดนึงนะคะ แค่ดัดเฉยๆ ตามดูแบบหวานๆนะ ก็จะทาลิปมันเปลี่ยนสีนะคะ เป็นของนี่ เป็นของ Q Place นะ ใช้เวลาไม่นานเลยอะ ประมาณสองนาที สองนาทีครึ่งก็แบบแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ทำให้ หน้าเนี่ยว่ารู้สึก สดชื่นขึ้นมานะ แล้วก็จะฉีดโคโลนิดนึงนะจ๊ะ เราก็จะเอาแปรงหัวฟูงๆนะคะ ไปจุ่มกับอายแชโดว์ที่แบบมีสีกลางตรงเนี้ย แล้วมาแบบระบายคิ้วนะ ให้มันแบบทำแบบผ่านๆคิ้วอะ ให้คิ้วมันดูเข้ม นิดเดียว ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยไปโรงเรียน เดี๋ยวเราไปจัดตารางสอนพร้อมกันเลย ไปทุกคน นี่เป็นการบ้านที่ทำเมื่อคืนนะคะ
พูดด้วยพูดเลยว่าไม่เอา ก่อนที่แยกย้ายกันไป
แต่ลูกกระโตแล้วลูกกระตอ เอาไปแล้วของอามีกับไอ้แดง นี่อะไรบ้างอ่ะ วันพุธใช่ป่ะโอเคตอนนี้ก็ จัด นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็ เอาละ ไปโรงเรียนแต่ขอมาหวีผมเพิ่มอีกนิดนึง ผมมันแบบยังเด้งๆอยู่นะ เดี๋ยวนะลืมปิดไฟในห้อง ป่ะ มืดแล้วนะ อืม ไปหลังบ้าน เราก็ต้องแบบว่าไล่ปิดไฟแบบนี้เลยนะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ขอตัวจบคลิปแบบมืดๆแบบนี้เลยนะ บ๊ายบาย